ควันพิษมะเร็งร้ายสำหรับปอดคนกรุง การเพิ่มพื้นที่สีเขียวจึงเป็นเรื่องที่คนกทมอยากให้ผู้ว่าคนใหม่เร่งเข้ามาจัดการ หากไล่ดูนโยบายทั้งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์พลตำรวจเอกพงศพัฒน์และนายสุหฤทธิ์เห็นตรงกันในการเพิ่มพื้นที่สวนขนาดใหญ่ ต้นไม้หนึ่งต้นนะคะสามารถดูดควันพิษได้ถึง ในขณะที่รถยนต์หนึ่งคันนะคะปล่อยควันพิษถึง และถ้ากทมนะคะมีรถยนต์ถึง1ล้านคันเราต้องใช้ต้นไม้ถึง73ล้านต้นแล้วสวนในกทมจะพอไหมคะเนี่ย นอกจากนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญยังขอเดินหน้ากับการนำพื้นที่ใต้ทางด่วนมาเป็นสวน ส่วนผู้สมัครขวัญใจเด็กแนวนายสุหฤทธิ์สยามวาลาเสนอนโยบายแนวใหม่ขยะแลกสวน อย่าทิ้งค่ะรู้ไหมคะว่าขยะ1กิโลกรัมเนี่ยมีค่าเท่ากับเงิน8บาทและถ้าขยะ 10,000 ตันของกทมนะคะจะสามารถทำเงินได้ถึง 5,600 ล้านบาทต่อปีเลยค่ะรู้ไหมคะ ด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ขอเอาใจคนรักสุนัขกับนโยบายสวนสุนัข4มุมเมือง พื้นที่สวนสาธารณะนอกจากช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวยังทำให้พวกเขามีพื้นที่ออกกำลังกายด้วย คงมีคนกทมอีกจำนวนไม่น้อยนะคะที่อยากได้พื้นที่สีเขียวแบบนี้เพิ่มขึ้นค่ะแต่ว่านโยบายไหนจะโดนใจนะคะก็คงต้องให้คนกทมช่วยกันตัดสินค่ะแต่ก็ต้องฝากบอกกับผู้ว่ากทมคนใหม่ว่า